มา Driving Empire ครับผม ตอนนี้ก็มีอัปเดตอะไรมาเป็นรถเอ่อ Pininfarina นี้มันจริงๆมันเป็น Ferrari นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะผมอัปเดตนี้เดี๋ยวผมขอเปิดเสียงก่อนนะฮะโอ้เปิดอยู่แล้วนี่หว่าโอเคได้ยินเสียงหรือยังน่าจะได้ยินแล้วนะครับผมลองขอลองสตาร์ทสักคันหนึ่งโอ้โอ้ลั่นลั่นลั่นโทษทีโทษทีลั่นจัดทุกคนโอเคอันนี้ก็เป็น Pininfarina นะครับผมก็ผมคิดว่าซื้อไว้ก่อนนะก็ดีนะเพราะว่าถ้ามันเข้ามาอย่างเงี้ยผมว่ามีโอกาสที่เฟอร์รี่เนี่ยอาจจะเข้ามาแล้วไอ้คันพวกเนี้ยมันจะไม่ลบออกนะครับผมเอออันนี้ก็ต้องรอดูครับผมแต่คันนี้ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะผมรู้สึกจะสามล้านกว่านะที่ดูจากบอร์ดอัปเดตเมื่อกี้นะครับโอ้นี้น่าจะ เอส พี ทู นะครับผมเนี่ยเป็นเฟอร์รารี่หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม <laughs> ดูไปแบบทีละคันกันเลยทีเดียวเฮ้ยมันมันบอกว่าเป็นแบรนด์เลยนะทุกคน Automobile Pininfarina นะครับเฮ้ยหรือว่ามันมาอย่างนี้เลยวะ <laughs> มันมีแบรนด์ในนี้จริงๆเหรอวะนี่ผมไม่รู้เลยนะเออบอกไว้ก่อนนะครับผมอ่ะเพราะว่ามันมีเนี่ยโลโก้โลเกอร์อะไรชัดเจนเลยแต่ไออิน Pininfarina เนี่ยมันเหมือนมันจะทำอะไรสักอย่างอ่ะคู่กับปอร์เช่อ่ะเออทุกคนแบบ partner อะไรกันนะครับผมเออเดี๋ยวลองหาดูว่าผมว่า Pininfarina เนี่ยซึ่งชื่อมันก็เขียนถูกด้วยนะเดี๋ยวผมขอลองหาดูแบบตอนนี้เลยดีกว่าอ่ะเพราะว่ายังไงเป็นคลิปอัปเดตอยู่แล้วใช่ไหมเออทุกคนมันจะเขียนว่านี่นะ Automobili นะเออ Automobili นะครับผมเออเดี๋ยวเขียนผิดแล้วก็ Pininfarina อ่านี่ไงนี่ไงเนี่ยปึ๊บดูสิว่าเฮ้ยมันมันจริงทุกคนเออนี่ผมต้องไปหาข้อมูลมาตอนรีวิวแล้วทุกคนมันไม่ใช่รถที่ผิดลิขสิทธิ์นะครับเป็นรถที่ลิขสิทธิ์จริงๆอ่ะซึ่งหน้าตามันเนี่ยจะเหมือนเฟอร์รารี่มากเลยครับผมไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาตอนรีวิวแล้วกันนะครับผมเออนี่นี่คือผมไม่รู้เลยผมว่าหลายคนก็อาจจะอยากรู้ข้อมูลของมันนะครับผมเออผมขอไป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 ศึกษาก่อนนะครับผมเพราะว่ารูปทรงมันค่อนข้างที่จะเฟี้ยวนะครับผมเออมันไม่ใช่เฟอร์รารี่นะขออภัยด้วยนะครับผมเนี่ยคือมันเป็นแบรนด์เลยอ่ะเออถ้าดูจากวิกิพีเดียอะไรก็นั่นแหละใช่เลยทุกคนมันมีจริงๆเลยครับผมเนี่ย สองจุดห้า ล้าน million นะครับผมก็น่าจะ ประมาณร้อยล้านป่ะเฮ้ยหก
This is a Pininfarina and its hypercar.
สิบประมาณเจ็ดสิบล้านครับ เออคันนี้ในต่างประเทศถ้าเข้าไทยผมว่า
In terms of performance, it has
น่าจะทะลุแบบ
R has the
สามร้อยล้านได้อะไรประมาณนี้นะครับเพราะมันไม่ใช่รถธรรมดาทุกคน
It's at this point that I should mention that the Pininfarina.
เนี่ย
Look at the door handle.
โอ้โหสองพัน horsepower สองพันแรงม้า
On the door panel, you Now, speaking of the center consoles,
คือเกินไปหรือเปล่า <laughs> เออแต่คลิปนี้เราลืมจุดพลุแล้วผมเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
how touch.
มันไม่ใช่รถที่เก่ามากไม่ใช่แบรนด์ที่แบบเออเก่าขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าดูดิรถที่มันเข้ามาก็มีแต่ใหม่ๆนะสองพันยี่สิบสาม ยี่สิบเก่าสุดคือยี่สิบอะที่มันเข้ามาโอเคคันนี้ก็เป็น limited นะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูแล้วกันมันมีเวลาซื้อนานไหมอะผมว่าค่าแต่งก็น่าจะโดนเยอะอยู่นะฮะเออผมว่าแล้วโมเดลมันแบบมันไม่ได้เหมือนรถปลอมอะทุกคนเออมันไม่ได้เหมือนรถที่เหมือน Driving Empire ทำเองอย่างนี้ก็เดี๋ยวผมถ้าแบบรีวิวแล้วหาข้อมูลมาได้อะแล้วถ้ามันเกี่ยวกับ Ferrari จริงๆอะผมคิดว่าอนาคตอะ Ferrari มาแน่ทุกคนอ่าเออเรามาจุดพลุกันดีกว่าผมเอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ปุ่ม subscribe ครับผมใครกด sub แล้วให้เอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ครับแล้วเราจะกดไปพร้อมกันภายในสาม สอง หนึ่งกดครับผมเรียบร้อยครับจุดพลุโอเคกลับมาสู่เกมของเราดีกว่า <laughs> คลิปอัปเดตนะชิวๆนะครับผมเฮ้ยสวยอ่ะผมซื้อเลยแล้วกันทุกคน เหลือเวลาอีกสิบสามวันนะครับอ่าทุกคนก็น่าจะได้ดูรีวิวแล้วก็ตัดสินใจได้ว่าจะซื้อไหมนะครับผมอ่าผมขอดูซิสเปคเนี่ยก็ไม่ได้โหดมากแต่ handling ก็เอาเรื่องอยู่นะหกสิบห้านะครับแต่ยังไม่ถึงเจ็ดสิบผมว่าก็ยังใช้งานยากอยู่นะ top speed สามร้อยกว่าง่ายคือเป็นรถแพงที่ไม่เร็วมากนะเป็นรถแพงที่ช้ามากเลยเออโอเคทุกคนเดี๋ยวเราออกไปดูกันหน่อยดีกว่าครับผมนี่อ่าเป็นรถ limited ใช่ไหมเราเขียนไปว่าพินอ่ากดดาวไว้ก่อนเราได้คันที่ห้าหกเก้าสี่นะครับโอเคนี่คือรถ limited นะครับผมกด U เอาสปอยเลอร์ขึ้นได้ไหมไม่ได้ว่ะทุกคนอ๋อรถไฟฟ้าเหรอโอ้ทุกคนรถไฟฟ้าป่ะ <laughs> รถไฟฟ้านะครับเงียบกริบเลยอ่ะเออสปอยเลอร์แบบ active นะครับผมอ่าคันนี้อันนี้คือเป็นการ preview คันนี้นะครับผม <laughs> limited limited อะครับน้องๆเออเอาปะล่ะเอาปะล่ะปึ๊บอ่าเดี๋ยวเราไปตรงนี้หน่อยดีกว่าแอะ <laughs> นี่นี่นี่ตรงสนามเด็กเล่นนะครับผม โอ้เฟี้ยวเฟี้ยวอยู่ถือว่าผ่านนะคันนี้ในเรื่องของการดีไซน์นะผมภายในอ่ะเนี่ยเออเป็นรถถูกลิขสิทธิ์อย่างเห็นได้ชัดนะผมเพราะว่าภายในเนี่ยสวยมากแล้วมีโลโก้โอ้ศูนย์หนึ่ง คือทุกอย่างผมว่ามันต้องมีความหมายแน่ๆทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราลองออกมาดูกันหน่อยดีกว่าครับผมอ่าโอ้โคตรเฟี้ยวอ่ะสวยเลยอ่ะทุกคนอันนี้จริงๆนะสวยเลยผมชอบรถอะไรที่มันแบบเป็นอย่างเงี้ยคือรูปทรงคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมีอะไรอย่างเงี้ยเออแบบเส้นสายมันออกแบบได้ดีมากครับโอ้โหดูภายในภายในสวยจัดสวยเวอร์นะครับเออเดี๋ยวผมถอดจิตอย่างนี้ทุกคนก็ถามว่ากดอะไรครับผมในคอมก็กด Shift บวก P นะครับส่วนในมือถือไม่น่าจะทำได้นะครับผมโอเคโอ้โห เท่ว่ะเฟี้ยวเลย ถือว่าผ่านนะครับคันนี้โอเคคลิปอัปเดตก็มีสั้นๆประมาณนี้ครับผมมาอัปเดตแบรนด์ใหม่ให้ดูแล้วกันนะโอเคผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยที่ผมหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมและไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me.